Three Arrows Capital นะครับ เจ๊งกับ Terra ตอนที่ Terra ทำการล่มสลาย แต่วันนี้กลับฟื้นคืนชีพมาในรูปแบบอื่น และมีการสนับสนุน Terra อย่างเต็มที่เหมือนกับว่า เฮ้ย ใกล้ถึงเวลาแล้วอย่างแรก อย่างที่สองคือ เอาหน้า เอาคืนทุนนะครับ คืนทุนนะ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ก่อนอื่นผมขอโฆษณาให้กระดาน Bitget ก่อนนะ เพราะผมชอบลืมนะครับ ตอนเวลา อ่าเขาสปอนเซอร์มาให้นะ ชอบไปอยู่ท้ายคลิปนะครับ พอเวลาพูดแล้วก็ลืมลืมลืมนะ เอาแหละนะครับ เนื่องจากกระดาน Bitget นะครับ มี การ อ่าให้ดอกเบี้ยสำหรับคนที่ฝาก Luna Classic นะครับ คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดอก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกระดานอื่นมีน้อยกระดานถือว่าให้เยอะขนาดนี้นะครับ ณ เวลานี้นะ เอาแหละนะครับ ฉะนั้นคุณสามารถเล่น Copy Trade แล้วก็ ดี ซี เอ Grid Bot นะครับ ได้โดยใช้ Luna Classic หรือ USTC หรือ Luna สองจุดศูนย์ ได้หมดเลยนะครับ หรือจะเทรดฟิวเจอร์ก็ได้ ซึ่งหลายกระดานก็ทำได้อยู่แล้ว เอาละนะครับ ถ้าท่านใดสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อเหรียญ บี จี บี ได้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของกระดาน Bitget นะครับ ก็สามารถที่จะ เติบโตนะครับ ไปด้วยกันพร้อมกับกระดานเนาะ กระดานก็อยู่ใน tier สองแล้วนะครับ หนึ่งใน ยี่สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ ก็ถือว่าเติบโตไปได้เยอะแหละ รอสภาพคล่องมาแล้วก็ ตลาดกระทิงมากระดานก็จะกลับมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหรียญก็จะเพิ่มอย่างมากเลยนะครับ เรื่องของมูลค่าตอนนี้อยู่ที่ราคา ศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็สมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับ รวมถึง ตอนนี้นะครับ จาก Three Arrows Capital นะครับ ก็มีข่าวออกมาตอนนี้ก็ Luna น่าจะมีสักประมาณสักสองข่าวนี้แหละนะครับ ที่ติดตามกัน เอาแหละ Luna นะครับ ตอนนี้มีกระดานแลกเปลี่ยนอันนึงนะครับ ชื่อ OPNX นะครับ เปิดตัวโดยซูจูนะครับ ผู้ก่อตั้ง Three Arrows Capital Three Arrows Capital นะครับ เจ๊งไปกับ กับอ่า กับตัวของ Luna หรือ Terra ด้วยนะครับ เพราะว่า ทางซูจูนะครับ ได้ซื้อพอร์ตการลงทุนเอาไว้นะครับสำหรับ Luna ในณเวลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างเยอะนะนะครับ แล้วก็พอ Luna ล่มสลายเนี่ย ทาง Three Arrows Capital ก็มีปัญหาไปด้วยนะครับ ก็ถูกการฟ้องร้องและก็ปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกับว่า อ่าเป็น เป็น บริษัทหรือองค์กรที่ล้มละลายนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขาก็กลับมาใหม่นะครับ โดยเป็นเว็บกระดานแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ก็ประสบปัญหาได้ประกาศที่จะปล่อย meme coin นะครับ ให้กับเจ้าของ Terra หรือ Luna และ TERRA Classic นะครับ ก็คือว่าทั้งสองเหรียญเลยคือ Luna สองจุดศูนย์ แล้วก็ Luna Classic ฉะนั้นแพลตฟอร์ม OPNX เนี่ยตกเป็น เป้านะครับของการวิจารณ์เนื่องจากประวัติผู้ก่อตั้งและเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยไม่ตอบสนองต่อหมายศาลในสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะเขาอยู่สิงคโปร์อ่ะเขาจะไปตอบอะไรทางอเมริกานะครับ ตามคำแถลงการของบัญชี OPNX นะครับ Twitter โทเค็นใหม่ได้ถูกสร้างขึ้นไม่นานหลังจาก ที่มีข้อความแบ่งปันโดยนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อ ผู้ใช้อื่นๆนะครับ ของนักวิเคราะห์ Twitter ก็ชื่อว่า Fatman Terra ซึ่งถูกกล่าวหาว่าจุดชนวนให้เกิดการล่มสลายนะครับ แล้วการแพร่กระจายข้อมูลเท็จตามข้อมูลสนับสนุนของ Terra เขาก็กล่าวว่าใน Terra เนี่ยมีการล่มสลายของระบบนิเวศ เพราะว่า Fatman เนี่ย ก็เป็น อ่าถ้าเป็นแฟนคลับของ Terra จริงๆไม่ได้ไว้ใจนะ แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของอเมริกาเนี่ยคือใส่เต็มร้อยเลยนะครับ บอก Fatman นี่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการอ้างอิงอย่างบูมเบิร์กก็มีการอ้างอิง Fatman เนี่ยหลายครั้งนะครับ บอกเป็นผู้ชอบธรรมเป็นคนที่ดีนะครับ เอาข้อมูลของคนอื่นมาเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆ นะ ก็ ฝั่งของอเมริกาเขาว่างั้นนะครับ แต่ฝั่งของ ชาวคริปโตเนียนหรือบล็อกเชนนะครับ ที่เป็น แฟนพันธุ์แท้บล็อกเชนก็ไม่ไม่ค่อยเอาอะไรกับ Fatman เขาบอกว่า เหมือนกับปล่อยข้อมูลกากนะครับ เหมือนกับไปรับสิน รับสินรับสินบนจากคนอื่นมานะครับ แล้วก็บางกระแสก็บอกว่า Fatman เนี่ย รับสินบนนะ จาก แซมแบงค์แมนไฟด้วยนะครับ ในการเปิดเผยแล้วก็ พยายามที่จะทำให้ลูน่าหรือเทอร่าเนี่ย เกิดการสั่นคลอนนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ อ่าให้ระบบนิเวศเนี่ยสามารถที่จะฟื้นให้เร็วนะครับ คือกะให้พอจมให้ตายก็ตายขาดตีเลย ดีว่าซีซี่ช่วยไว้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่า Fatman เนี่ยนะครับ ก็แพร่กระจายข้อมูลเท็จนะ ในฝั่งของชาวคริปโตนะนะครับ ฉะนั้น Fatman นะครับ Terra ก็ปรากฏตัวบน Twitter ด้วยข้อความเหยียด นะครับ ภายใต้ชื่อผู้ใช้อื่นๆ และข้อความหาว่าข้อมูลอ่ะที่เขาให้ไว้ระหว่างการล่มสลายของ Terra นั้นไม่มีพื้นฐานนะครับ ฉะนั้น ONPX เนี่ยจะแจกจ่ายโทเค็นกับ Fatman และ Terra Justice นะครับในสัปดาห์นี้ ให้ผู้ถือ Luna และ Luna Classic เนื่องจาก Fatman Terra เนี่ยสร้างความเสียหายให้ต่อระบบนิเวศของ Terra และไม่มีข้อมูลว่าการกระจายจะเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่า อ่าทาง Fatman ก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะครับ ในการที่เขาก็คืนให้กับทาง Fatman นะครับ ก็คือเหมือนกับ Fatman ถ้าเกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดก็คือเหมือนกับได้รับเงินสองต่อเลยนะ รับเงินจากทางนู้นนะครับ ทางนี้ก็ได้รับนะครับ ฉะนั้น ข้อมูลจาก OPNX เนี่ยเขากล่าวว่าอะไรนะครับ โทเค็นนี้จะออกเป็น meme coin นะครับ และจะไม่มีมูลค่าที่แท้จริงนะ นอกจากนี้การแจกจ่ายนะครับ จะทำให้ผู้ใช้เนี่ย Rubit นะครับ หรือตัวย่อว่า อาร์ แอล บี ด้วยนะครับ ซึ่ง Fatman Terra ได้อ้างโพสต์ล่าสุด เขาจะแบ่งปันข้อมูลที่เป็นความลับในเร็วๆนี้นะครับ หลังจากที่ Fatman Terra ได้ประกาศ เขาจะแชร์เกี่ยวกับ Rubit นะครับ ข้อความที่ Fatman Terra ได้แชร์ข้อมูล ผู้ใช้อื่นที่ถูกเปิดเผยโดยผู้ก่อตั้ง Rubit นั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นความเกี่ยวข้องกับจูนั่นแหละนะครับ หรือผู้ก่อตั้ง Three Arrows Capital นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ Fatman ก็ได้โพสต์บน Twitter วันที่ สามสิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งนะของ Fatman นะครับ ก็ช่วงนี้รู้สึกข่าวฝัดของ Luna Classic หายไปนะ ต้องมาแบบนี้นะครับ มันต้องมาเยอะๆนะครับ เหรียญอย่าเพิ่งไปนะ ขอให้เก็บกันเยอะๆนะครับก่อนนะครับ ส่วนใครไม่อยากเก็บก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ คิดว่าไม่มีมูลค่า คิดว่าไม่มีการเติบโตแล้ว ผมแนะนำเลย คุณปล่อยผ่านไปเลยนะครับ ส่วนใครชอบรักมันจริงๆ เก็บเถอะครับนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันก็เป็นราคาที่ถูก ถ้าเกิดราคาไม่ไป เราก็ไปเก็บตัวอื่นนะครับ ง่ายดีนะนะครับ เอาเราไปดูข่าวต่อไปเกี่ยวกับ Luna หรือ Terra ด้วยกัน Luna ตอนนี้นะครับ ต้องฝ่าวงล้อมคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้าพัน ดอลลาร์ หรือไม่นะครับ รูปแบบสามเหลี่ยมก็ส่งสัญญาณที่การเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ จากนั้นท่ามกลางความรู้สึกเนี่ย ตอนนี้ก็ Fatman ก็ออกมานะครับ แล้วก็ Three Arrow มีการเคลื่อนไหวอีกรอบหนึ่งคือมีการ แจกเหรียญนะครับ หรือแจก AirDrop ให้กับผู้เสียหายสำหรับ Luna Classic กับ Luna สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าที่เกิดขึ้นในตลาดคริปโต ราคาของ Luna Classic ได้เห็นการแก้ไขในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มต้นจากจุดสูงสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์ ห้า ตัวนะครับ อ่า สี่ ตัว เก้าพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ และมีการลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ย ราคาที่มีการชำระราคา แล้วก็ราคาที่อยู่ในปัจจุบันก็คือ แปดร้อยสิบแปด นะครับ ที่ประมาณ ศูนย์สี่ ตัวนั่นเอง เป็นเงินสกุลดอลลาร์ อย่างไรก็ตามแนวโน้มเนี่ย ก็กลับออกด้านข้างนะครับ คือไซด์เวย์นั่นแหละนะครับ และโซนอุปสงค์ โซนอุปสงค์ด้านล่างที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ สี่ตัว เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ที่ศูนย์ สี่ตัวเหมือนกัน นะครับ เป็นเงินสกุลดอลลาร์ ฉะนั้นการควบรวมกิจการเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความ ไม่แน่นอนในหมู่ของ นักลงทุนนะครับ แล้วก็นักเทรดเดอร์ในตลาดด้วยนะครับ ว่ามันจะกลับเป็นขาขึ้นหรือไม่ ตอนนี้ไม่ใช่เหรียญลูน่าเดียว เหรียญอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก็คาดว่า Luna Classic เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือกรอบเวลานะครับ น่าจะอีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วล่ะนะครับ ฉะนั้น Luna นะครับ ก็มีการซื้อขายระหว่างวันนะ คอยไอใน CoinMarketCap อยู่ สิบสามจุดเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ บ่งชี้ว่าการขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการซื้อขายใน อ่าระหว่างวันนะครับ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับ ช่วงนี้อดทนกันหน่อยละกันนะครับ ช่วงนี้มีสถานการณ์รอบโลกนะ ที่ อ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณแล้ว หนึ่งคือ ข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีน ไม่ค่อยดี สองคือรัสเซียนะครับ อ่าเงินรูเบิลร่วงนะครับ แล้วก็ภัยเรื่องของสงครามต่างๆ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ช่วงนี้เงินดอลลาร์กลับมาได้เปรียบนะครับ แล้วทุกคนใส่เข้าไปในดอลลาร์กับหุ้นของสหรัฐหมดเลยนะครับทำให้ หุ้นดีดนะครับ ดอลลาร์ก็ไอ้ dollar index ก็ก็อยู่ในทรงที่สามารถรักษาทรงได้ไม่เหมือนกับตอนเดือนกรกฎาคมที่มีการลดดอกเบี้ย เอาแหละเราเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้รัสเซียจีนทำอะไรอยู่นะครับ เราได้พูดไปในคลิปเมื่อวานนะครับว่าลูน่าหรือเทอร่าเนี่ย อ่ามันเป็นเหรียญที่น่าสวนที่สุดนะครับแล้วเป็นหนึ่งในเหรียญที่น่าสวนที่สุดนะครับดังนั้นคุณต้องกระจายความเสี่ยงไว้ เพราะว่า อ่าตอนนี้เหรียญทางฝั่งอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก MakerDAO นะครับ แล้วก็เหรียญ ดอทนะครับชิบะเนี่ยมันมีโมเมนตัมที่ดีอยู่ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆ ก็ค่อนข้างแย่นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ข่าวที่จีนออกมาอย่างนี้นะครับ กับรัสเซียออกมาอย่างเงี้ยเขาจะมีไม้ตายนะครับ นั่นก็คือ ที่เป็นสกุลเงินรูเบิลเอ่อที่เป็นสกุลเงินของกลุ่มบริดจ์นะครับ ซึ่งจะเท่าอ่าค้ำประกันโดยทองคำนะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งบริดจ์เนี่ยก็จะเท่ากับ สามพัน ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่า ดอลลาร์เนี่ย จะรับบทหนักนะครับ ก่อนที่ stablecoin ในฝั่งของ ยู เอส เนี่ยจะออกมานะครับ ในการแก้เกม ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ ถ้าเกิดจะเก็บนะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บเหรียญฝั่งที่ไม่ใช่ของอเมริกานะครับ ชิบะโมเมนตัมดูดี ดอทดูดีบ้างนะครับ อะไรพวกนี้อย่าเพิ่งเข้าไปเก็บนะครับ เพราะพวกนี้มันโตไประดับหนึ่งแล้วแล้วมันโตสวนนะครับ เราก็ต้องรอเวลาว่าถ้า Bitcoin เนี่ยกลับมามีโมเมนตัมเชิงบวกเมื่อไหร่นะครับ แล้วราคามันเริ่มไปสัก สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสอง อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องพิจารณาว่าเหรียญที่จะกลับมาจะไม่ใช่ฝั่งของอเมริกาละ จะเป็นฝั่งของ China นะครับ หรือฮ่องกงนะครับ หรือ Decentralized นะครับ พวกที่ไม่อยู่ฝักฝ่ายฝ่ายใดอย่าง เอ ดี เอ อย่าง ดอท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกเว้นโซกับ Ethereum นะ อันนั้นกับชิบะกับ Dogecoin เนี่ยขอให้เป็นฝั่งนู้นไปนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้สะสมไว้ดีนะครับ แล้วก็โฮไว้นะนะครับ ในฝั่งของฝั่งของที่ไม่ใช่ฝั่งของอเมริกานะครับ เพราะผมเชื่อว่าการปล่อยข่าวเนี่ยเป็นการบ่งบอกสัญลักษณ์นะครับว่าตรงไหนดีเนี่ย โดยเฉพาะในปีนี้อย่าแทงเข้าไปนะครับ ให้แทงสวนนะครับ ตรงไหนไม่ดีตรงไหนแดง แล้วพอมีศักยภาพที่จะมีการเติบโต แล้วก็สามารถที่จะพอที่จะคัดง้างกับฝ่ายตรงข้ามได้ ลองดูนะครับ ลองกระจายความเสี่ยงดูทั้งฝั่ง ยู เอส ทั้งฝั่งจีน ทั้งฝั่ง Decentralized ด้วยนะครับ พอรัสเซียตอนนี้เขาก็มีการประชุมกลุ่มบิตและเรื่องของตะกร้าเงินสกุลดิจิตอลต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเรียกหน่วยงานของรัฐบาลแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆในการเรียกประชุมนะครับ เพื่อจะออกเงินสกุลบริกนะครับ ที่จะออกมา ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นทุกฝ่ายเนี่ยเริ่มมีคลื่นใต้น้ำแล้วเริ่มมีข่าวใต้น้ำนะครับ เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ปล่อยข่าวออกมา ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่าขอก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เรามีกลุ่มนะครับ ทั้งกลุ่ม Luna Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ